ก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้แล้วก็มาอยู่ map Zombie Uprising ในเช่นเคยนะฮะก็ไม่ได้อัด map นี้ค่อนข้างจะนานเลยนะเพราะว่าไปมัวแต่ยุ่งกับ Arena Tower Defense นะฮะโอเคนะวันนี้ก็จะกลับมาเล่น map นี้กันนะสำหรับ Zombie Uprising นะฮะวันนี้นะเราก็จะมารีวิวปืนอย่างนั่นเองนะฮะปืนที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็เป็นปืนที่เรียกได้ว่า เป็นปืนในตำนานจากสงครามโลกครั้งที่สองเลยก็ว่าได้นะฮะก็อยู่ข้างหน้านี้เลยนะก็คือนี่ฮะปืนกระบอกนี้นั่นเองนะก็ปืนนี้นะฮะก็น่าจะมีหลายคนที่รู้จักกันแล้วนะถ้าเกิดเป็นสายแบบว่าประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้นะก็ปืนนี้มีชื่อว่า M หนึ่ง Garand นั่นเองนะฮะก็เป็นปืน event นะฮะก็เป็นเนี่ย เป็น event tier นะฮะเป็นปืน event ของ map นี้นะซึ่งวิธีการซื้อในปัจจุบันนะฮะเมื่อสมัยก่อนมันขาย หนึ่งแสนนะแต่ว่าสมัยนี้มันให้ซื้อด้วย event token นะฮะต้องเอา event token ซื้อปืนนี้เท่านั้นนะซึ่งถามว่าเราจะเอา event token มาจากไหนนะก็คือเราต้องไปเนี่ย แล้วก็ต้องไปฟาร์ม Battle Pass มานะเนี่ยแบบว่าเราต้องไปเก็บ Battle Pass เนี่ยเก็บเวล Battle Pass เยอะๆเนี่ยก็แบบว่า เนี่ยเลื่อนมาเรื่อยๆเนี่ย นี่ฮะคุณจะเห็นได้ว่าตรงเวล หกสิบ นะฮะ Battle Pass ถ้าเกิดคุณถึงเวล หกสิบ เนี่ยคุณจะได้สิ่งที่เรียกว่า Event Token มานะฮะก็นี่แหละก็คือโทเค็นที่สามารถเอาไปซื้อปืน event ได้เป็นประมาณเนี้ยนะก็มันก็จะมีอยู่สองเลเวลนะก็คือเลเวล เจ็ดสิบ แล้วก็ หกสิบ ถึงจะได้ไอ Event Token มานะโอเคเป็นประมาณนี้นะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวปืนนี้กัน ปืนนี้เป็นปืนแรกที่ผมซื้อใน map นี้เลยนะที่เป็นปืน event นะนะ ก็แบบว่าซื้อมาค่อนข้างนานแล้วก็ใช้มาค่อนข้างเยอะก็ถือว่าใช้ได้ดีมากๆเลยสำหรับปืนนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะว่าค่า stat ของปืนนี้เป็นยังไงกันก่อนนะ กดมาดูนะ ค่า stat นะก็คือถ้าเกิดยิง headshot นะฮะจะเพิ่ม damage หนึ่งจุดห้า เท่านะ ถ้าระยะต่ำกว่า สามสิบ เมตรนะฮะระยะยิงเนี่ยจะมี damage ต่อวินาทีอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า นะแล้วก็ถ้าเกิดไกลกว่า สามสิบ เมตรนะฮะก็จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะเป็นประมาณนี้ก็คือยิ่งไกลยิ่งเบานะโอเคนะก็ก็การ reload นะฮะก็ reload สองวิต่อหนึ่ง mag นะฮะถ้าเกิดไม่ใส่ perk อะไรเลยนะแล้วก็คือยิง สองร้อยสิบ นัดต่อนาทีนะฮะถ้าเกิดไม่ใส่ perk อะไรนะแล้วก็กระสุนที่บรรจุนะแม็กนึงสามารถจุได้แปดนัดนะฮะแล้วก็มีเขาเรียกว่ากระสุนที่สำรองอยู่พร้อมที่จะ reload กลับมาใส่เนี่ย เกือบสองร้อยนัดนะแล้วก็ ระยะเวลาการเล็งคือ ศูนย์จุดสาม วินาทีเป็นประมาณนี้สำหรับค่า stat ของ M หนึ่ง Garand นะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวผมจะไปลองให้ยิงให้ดูแบบว่าไม่ไม่ไม่ใส่ของแต่งก่อนนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะซึ่งปืนนี้นะฮะมันจะค่อนข้างเหมือนกับปืน sniper นิดหน่อยนะก็คือหน้าตาของมันเนี่ยมันเหมือนกับปืน snipe แล้วก็การยิงนะแต่ว่าในชีวิตจริงฮะมันไม่ถือว่าเป็นปืน sniper นะมันเป็นไรเฟิลนะโอเคนะก็เดี๋ยวก็จะไปลองให้ดูกันเลยนะซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์โหมด hard นะแต่ว่าตอนนี้เขาเออเล่นกันไปจน จนแบบว่า wave ยี่สิบแปดเลยนะ ผมว่าผมไม่น่าจะจอยเข้าไปดีกว่านะ เพราะว่า wave ยี่สิบแปดนี่คือไม่ว่าจะเป็นปืน ที สิบเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยิงซอมบี้ไม่ค่อยเข้าแล้วนะ โอเคนะก็เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟสักครู่หนึ่งนะโอเคนะแล้วก็มาอีกเซิร์ฟหนึ่งนะเซิร์ฟนี้ก็เออไม่ค่อยจะต่างจากเซิร์ฟที่แล้วสักสักเท่าไหร่เลยนะก็เออ wave ยี่สิบเอ็ดนะเป็น wave ที่ซอมบี้เริ่มจะโหดจัดๆแล้วนะแต่ช่างมาดีกว่านะก็ถือว่าเรามาทดสอบความเก่งของ M หนึ่ง Garand กันแล้วกันนะก็คือ wave ยี่สิบ บวกเนี่ยคือปืน ที สิบ มันก็ค่อนข้างจะอ่อนแอแล้วนะก็ถ้าเกิดจะเห็นว่า M หนึ่ง Garand มันกากมันก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่ามันเออมันต้อง wave wave ยี่สิบเลยนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะผมขอถอด perk ที่มันเกี่ยวกับปืนนี้ก่อนนะฮะตอนนี้ผมใส่เป็น perk Iron Hand อยู่นะซึ่งมันจะทำให้ reload ไวขึ้นนะผมจะเปลี่ยนเป็นเออ perk อันที่คนเขานิยมกันแล้วกันก็คืออันนี้นะฮะ Doom Slayer ก็คืออันนี้จะเป็น perk ที่นิยมพอๆกับไอ้ Iron Hand เลยนะก็คือทำให้วิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าไอ้วิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันช่วยยังไงนะก็คือมันจะทำให้เราวิ่งออกหนีออกจากซอมบี้แล้วก็หันหลังไปยิงได้ง่ายขึ้นนะก็คือซอมบี้จะตามเราไม่ค่อยทันถ้าเกิดเราใส่ Doom Slayer มาเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเกิดซอมบี้ไม่ได้ wave สูงเกินนะโอเคแล้วก็มาเริ่มกันเลยสำหรับ M หนึ่ง Garand นะฮะ โอเคนะตอนนี้เราอยู่ในด่านเออบอสนะฮะจังหวะนี้เออเขาเรียกว่าล้มไปคนหนึ่งแล้วนะนับว่าเป็นสัญญาณที่เออดูบัดซบมากเลยนะ ซึ่งปืนมันก็จะดูกระจอกหน่อยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็น wave เออ wave สูงนะเออขอเคลียร์กับไอ้บอสตัวนี้สักครู่หนึ่งนะฮะโอเคนะก็ผ่านแบบว่าเออทุลักทุเลมากเลยนะก็เออปืนผมมันไม่ได้อัปเกรดนะแล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น Zombie Uprising นะก็อันนี้ก็กลับมาเล่นในรอบเออหลายอาทิตย์เลยนะก็เขาเรียกว่าฝีมือตกนะโอเคนะก็ ผ่านมาแบบก็เรียกว่าฉิวเฉียดนะเกือบตายกันหมดทีมแล้วนะโอเคนะก็มาเข้าสู่เออ gameplay จริงๆกันเลยดีกว่านะ ก็ปืน M หนึ่ง Garand ถ้าเกิดไม่ได้อัปเกรดมันก็จะเป็นสภาพนั่นแหละฮะก็คือค่อนข้างจะเออกากมากๆเลยนะก็คือแบบว่ามันก็ยิงอะไรไม่ค่อยได้มันก็เหมือนกับ tier สิบที่ไม่ได้แต่งนั่นแหละ มันก็ไม่ใช่ปืนที่พิเศษอะไรนะถ้าเกิดเออมันไม่ได้แต่งนะนะโอเคนะเดี๋ยวผมขออัปเกรดปืนสักครู่หนึ่งนะผมจะเก็บไอ้ care package แล้วก็ ไปอัปเกรดปืนก่อนเพื่อที่จะให้มันโหดขึ้นนะให้มันแบบว่าดึงประสิทธิภาพให้มันสูงสุดให้ได้มากที่สุดนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะแต่งปืนตาหน้านะฮะตอนนี้ผมจะลองใช้ปืนแบบว่า แบบสต็อกก่อนนะก็คือแบบว่าไม่ได้แต่งอะไรเลยนะโอเคนะมาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ฝีมือตกด้วยนะช่วงนี้ นี่ฮะก็เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับ M หนึ่ง Garand นะก็เนี่ย ยิงแค่สองนัดก็ตายแทบทุกตัวนะ ยิงสองสามนัดเนี่ยก็จบแล้วนะ อันนี้คือไม่มีแม็กไม่ได้มี perk อะไรนะมันก็เลย reload ช้าๆหน่อย เนี่ยก็ดูดูนะฮะแม็กเดียวนี่ mini boss แทบจะตายแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า standard เลยก็คือไม่ได้แต่งอะไรนะมันก็จะเปิดดูดูป่วยๆแบบนี้แหละโอเคนะก็เนี่ย มันก็เป็นแค่ปืนธรรมดาธรรมดานะถ้าเกิดไม่ได้แต่งอะไรนะโอเคนะก็ ยิงแล้วก็ ยิงอีก เป็นประมาณนี้เลยแล้วก็แล้วก็ scope นะถ้าเกิดไม่ได้แต่งมันก็จะเป็น scope แบบนี้ซึ่งค่อนข้างที่จะมองยากนะโอเคนะตัวเกาะเออฝันร้ายมาแล้วโอเคนะก็เออเออถอยดีกว่า โอ้โหตัวเกาะตัวนี้ ดีนะที่เมื่อกี้ตัวเกาะมันเลือดน้อยอ่ะมันก็เลยเออ มันก็เลยไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะอึดมากเลยนะไอตัวเกาะตัวเนี้ยนี่ฮะก็คือประโยชน์ของ Doom Slayer นะก็เนี่ยเราสามารถเดินหนีซอมบี้ได้ไวมากเลยนะก็คือมันเดินตามเราไม่ค่อยทันแต่ว่า เราจะแลกกับการเออ reload ช้านะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ Iron Hand มานะทำ damage ได้น้อยลงเพราะว่ามัน reload ช้าแต่ว่าแลกกับการที่เราวิ่งไวขึ้นเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นเป็นประมาณนี้นะ ก็มันก็เป็น perk ที่คนเขาแนะนำกันสำหรับเออ wave ยี่สิบขึ้นนะก็คือ Doom Slayer นั่นเองเนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งไอ้ตัวเกาะเนี่ยมันก็ตามเราไม่ทันเลยนะทั้งทั้งที่มันวิ่งไวมากเลยนะ เกาะตัวนี้คือมันเกาะหุ้มทั้งตัวเลยนะคุณอาจจะเห็นแค่ว่ามันหุ้มแค่หัวกับเออ กับเขาเรียกว่าตัวตรงกลางของมันนะแต่ว่าไม่ใช่นะมันหุ้มทั้งตัวเลยนะแล้วไม่สามารถยิงจุดไหนได้เลยนะ มันยิงมันยิงไปจุดไหนมันก็ติดเกาะมาเลยอ่ะแล้วต้อง ถอยแล้วก็ยิงนี้ไปเรื่อยๆนะเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่เจาะเกราะเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละโอเค Razor Blade มาต่อ โอเคเรียบร้อยนะฮะเคลียร์ wave ไปละโอเคแล้วก็เปิดมานะแล้วก็เริ่มแต่งปืนกันแบบรวดเร็วเลยนะผมจะใส่ scope เป็น P เค เอ สักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ผมจะใส่ไอ ที่จับเป็นอันอันสุดท้ายเลยนะ โอเคแล้วก็เนี่ยแล้วก็ใส่เลเซอร์ใส่อะไรไปก็ได้นะส่วนกระสุนผมจะใส่เป็นเจาะเกราะนะแล้วก็ magazine ผมจะใส่เป็น speed loader นะแล้วก็ perk ที่ผมจะใช้นะฮะก็คือเป็น perk ที่มีชื่อว่า Iron Hand นั่นเองนะโอเคนะแล้วก็ผมจะไปกินยานะฮะผมจะกินยาไอยิงไวนะฮะเป็นประมาณนี้เท่านี้เราก็จะค่อนข้างที่จะ แรงขึ้นมากๆเลยนะนี่ฮะหลังจากอัปเกรดแล้วก็ใส่ใส่แม็กใส่อะไรมาเรียบร้อยนะฮะเนี่ย นี่ก็คือประสิทธิภาพสูงสุดของ เอ็ม หนึ่ง แล้วนะ เป็นประมาณนี้ก็เนี่ย ตามมากันเยอะนะแต่ว่าก็แม็กหนึ่งก็เนี่ยหายไปหลายตัวมากๆเลย เนี่ยแม็กเดียวเก็บ <laughs> เก็บทั้งตำบล นี่ก็คือความเก่งของ M หนึ่ง Garand นะหลังจากที่อัปเกรดแล้วก็ใส่ของแต่งมาเรียบร้อยนะแล้วก็กินยงกินยาอะไร buff มาเรียบร้อยก็จะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเออความเก่งของ M หนึ่ง Garand นะซึ่งอันนี้ผมค่อนข้างจะเมานะก็ไม่ได้เล่นนานนะสำหรับ Zombie Uprising นี่ฮะก็เนี่ยตัวเกาะที่เก่งสุดในเกมมาพอเจอทั้ง damage คูณสองแล้วก็ของแต่งไปก็เรียบร้อยนะฮะโอเคเราว่าผมว่าผมจะล้มแล้วนะเลือดผมน้อยมากผมก็ผมจะไปซื้อไอ้ที่ชุบตัวเองมาก่อนดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยโอเคนะก็ตรงนี้ก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะโอเคเรายิงระเบิดเสริมไปนะแล้วก็หนีนะฮะหนีไปเออซื้อของจากตู้ดีกว่าก็ซื้อชุบตัวเองมาตอนนี้เราปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วนะ โอเคแล้วก็เนี่ยยิงซอมบี้ให้หมด เรียบร้อย ก็ซื้อไอ้เลือดเลือดเพิ่มคูณสองมาด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อไอ้ reload ไวกันนะฮะ เพื่อที่จะปลดล็อกความสามารถสูงสุดของ M หนึ่ง Garand กันนะ นี่ฮะ reload ไวก็เลี้ยวเข้ามาแล้วก็ซื้อเลย โอเคนะตอนนี้ point เราหมดแล้วนะ ก็คือถ้าเกิดเราล้มอีกทีแล้วก็เราไม่มีตังค์มาซื้อชุบตัวเองอีกแล้วนะ โอเคนะก็มาดูกันเลยนะสำหรับเออ M หนึ่ง Garand ที่ buff ยาวประมาณ แปด เมตรนะดูจากไอ้ซ้ายล่างนะฮะ buff ยาวมาก โอเคนะก็มาดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนสำหรับปืน M หนึ่ง Garand นะ โอเคเพื่อนมาแล้ว นี่ฮะก็ เนี่ยก็ยิงได้เลยนะ เนี่ยอันนี้ไม่มี damage คูณสองนะ ประมาณ mag คือ mag ประมาณ mag นิดๆนะฮะก็จะทำให้เออไอพี่เกาะตัวนั้นล้มไปได้เลยนะ เนี่ยก็ประมาณแค่ mag เดียวก็สามารถทำให้เกาะตัวนั้นล้มไปได้นะ ก็ถือว่าแรงมากๆสำหรับเออปืน M หนึ่ง Garand นะ ซึ่งก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่ sniper นะมันก็ต้องยิงแบบว่าใกล้ๆหน่อยนะ มันก็ต้องกลางๆอ่ะมันไม่ใช่มันมันไกลไม่ค่อยดีนะ คือคนสร้างเขาเขียนว่ามันต้องต่ำกว่า สามสิบ เมตรถึงจะดี แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันนับระยะยังไงในเกมนี้นะ โอเคแล้วก็เนี่ย ผมสามารถมาเดินโซโล่ได้ชิวๆเลยนะ ด้วยพลังของปืน M หนึ่ง นะฮะ เนี่ย เนี่ยคนเดียวล้มล้มทั้งกองทัพได้เลยเนี่ยซอมบี้ โอเค เนี่ยเรียบร้อยนะฮะแป๊บเดียวซอมบี้ก็หายไปทั้งหายไปทั้งกองได้เลยนะ แล้วถามว่าทำไมเราไม่ไปในโหมด Apocalypse นะฮะ Apocalypse มอนมันเดินไวมากนะ แล้วก็เออมันค่อนข้างจะรอดยากนะฮะ ก็ผมจะให้ดูแบบว่าความโหดระดับปานกลางของ M หนึ่ง Garand แล้วกันนะ ถ้าเกิดเล่นในโหมดแบบว่า normal มันก็จะง่ายไปนะ ก็คือ M หนึ่ง ในโหมด normal เนี่ยแทบแทบจะ one shot ทุกอย่างเลยนะ ส่วนในโหมดเอ่อ Apocalypse นะฮะมันก็แทบจะยิงเลยไม่ค่อยตายนะฮะเพราะว่า Apocalypse มันมันโหดจริงๆ เดี๋ยวผมจะเล่นไปจนด่านบอสเลยดีกว่านะแล้วผมก็จะเอา point มาอัปเกรดไอ้ปืนระเบิดนี้บ้างดีกว่านะ เพื่อที่จะให้มันโหดขึ้นนะเท่านี้เราก็ค่อนข้างที่จะเต็มที่นะก็คือเราค่อนข้างจะโหดเต็มพิกัดแล้วนะสำหรับเออใน map ในด่านนี้นะไม่รู้ว่าเราจะรอดไปถึงนานแค่ไหนนะเพราะว่า เหมือนคนที่เขาแบกมาจนถึง wave เออยี่สิบกว่าเนี่ยเขาเหมือนจะออกไปแล้วมั้งนะผมไม่คุ้นหน้าพวกนี้เลยผมคิดว่าตอนต้นเกมผมยังไม่เห็นคนหน้าตาแบบนี้นะโอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มยิงกันต่อเลยก็แบบว่าเนี่ยมันก็สบายๆนะสำหรับ M หนึ่ง Garand M หนึ่ง Garand เป็นปืน event ซึ่งปืน event นะฮะมันก็จะ damage ใกล้เคียงกับ tier สิบมากๆเลยนะคือมันก็เท่า tier สิบไปแหละเพราะว่าราคามันก็แรงอยู่นะ ความพิเศษของปืน event ก็อย่างที่บอกนะก็คือมันบางบางปืนไม่สามารถใช้เงินซื้อได้นะแล้วก็ มันจะไม่หายหลังจาก rebirth นะก็คือหลังจากคุณซื้อแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ไปตลอดกาลเลยนะเป็นประมาณนี้ก็โอเคเพื่อนโดนอ้อมหลัง โอเคก็ขึ้น wave ยี่สิบหก แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บ point เช่นเคยนะ ก็เมื่อกี้ล้มกันไปประมาณอีกสองคนอีกรอบนะ ซึ่งผมก็ไปบู๊ตรงนั้นมานะ ก็บู๊แบบว่าค่อนข้างมันเลย โอเคนะก็รอบนี้ผมจะเปลี่ยน skin แล้วนะ เพื่อที่จะเรียกว่าให้มันหล่อเท่ขึ้นนะ คือ damage ก็เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเพื่อให้มันหล่อขึ้น โอเคนะก็ผมก็จะใส่ skin มานะ เป็น skin Rebirth ดีกว่านะ เพื่อเออที่ไม่รู้ว่าจะใส่ skin อะไรดีนะ โอเคนะก็ผมก็จะใส่ Rebirth มาแค่ มาแค่ส่วนเดียวนะและส่วนที่เหลือผมก็จะเนี่ยปล่อยเป็นสีดำแบบนี้นะ มันก็จะสีมันก็จะเข้ากันแบบแปลกๆนะ ความเท่ขึ้นเหมือนจะส่งผลกับ damage หรือเปล่าไม่ไม่รู้นะ แต่ว่ารู้สึกมีความมั่นใจกับ damage มากขึ้นนะ โอเคนะจังหวะนี้เขาไปซุ่มกันอยู่ในแต่ในบ้านนะ แล้วก็เออโอเคสวยมากนะ ล้มล้มล้มทั้ง map นะฮะ โอเคก็สบายแล้วเจริญแล้วงานนี้ โอเคนะก็แล้วก็จะรีบไปชุบกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะปาระเบิดทิ้งไว้นะ เพื่อที่จะให้ซอมบี้ที่กำลังจะตามมามันเจ็บนะฮะ โอเคก็ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ ไม่รู้โดนซอมบี้ไหมโอเคนะก็ปาระเบิดไปนะฮะเพื่อที่จะ กำจัดกลุ่มซอมบี้ที่มันกำลังตามเรามานะ โอเคแล้วก็ชุบกันหมดเรียบร้อยแล้วก็หนีฮะ ก็คือแบบว่าจัดการได้สบายๆเลย คนนี้เขาไม่ได้ใส่กระสุนเจาะเกราะมาเนี่ยเขายิงเบามากเลย เขายิงตัวเกราะแทบไม่เข้าเลยเขาไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีกระสุนเจาะเกราะนะ เนี่ยกระสุนเจาะเกราะก็คือเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับแบบนี้นะ ถ้าเกิดคุณไม่มีนี่คือ คุณแทบจะอ่อนแอต่อตัวเกราะโดยสิ้นเชิงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกราะประเภทไหนคุณมันมาก็เรียบร้อยนะฮะ โอเค จังหวะนี้ล้มกันหมด map อีกรอบหนึ่งนะฮะ จังหวะนี้เข้าสู่โหมดตุ๊กตาล้มลุกนะสำหรับเซิร์ฟนี้สวยมากนะฮะ โอเคก็เราก็ยิงมาก่อนดีกว่านะฮะ โอเคแล้วก็มีพี่เกาะมาตามหลังอยู่ด้วยนะ โอเคก็ ชัก M หนึ่ง Garand ขึ้นมายิงนะ โอเคเราติดคอนเทนเนอร์ โอเคเราต้องไปซื้อเอ่อชุบใหม่ละก็มาชุบก่อน แล้วก็หนีฮะ แล้วก็ไปชุบคนที่อยู่ข้างบนบ้าน แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อ buff กันนะ ชุบแล้วก็วิ่งหนีนะฮะ สวยมากฮะเขา เอ เอฟ เค โอเคก็ยิงปืนระเบิดกลมานะฮะ แล้วก็ ไปชุบคนที่ล้มนะฮะ โอเคก็ชุบเรียบร้อย พอซื้อชุบตัวเองก็มันรู้สึกมีพลังมากขึ้นนะก็เนี่ย แล้วก็สามารถเดินแบบว่าใส่เดี่ยวได้อย่างสบายสบายเลยนะ โอเคก็คนนั้นเขาไปโซโล่เรียบร้อยนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะตายหรือเปล่า ผมว่าผมว่าอีกสักพักเขาจะล้มหรือเปล่า โอเค ผมว่าแล้วเขาล้มโอเคนะก็จบ wave ไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เขาก็เกือบจะล้มอีกรอบหนึ่งนะ โอเคนะตอนนี้เรามาอยู่ใน wave เอ่อยี่สิบเจ็ดใช่ไหมโอเคนะก็ wave หน้าน่าจะเป็น wave บอสแล้วนะแล้วเราก็จะได้เอ่อแยกย้ายกันนะฮะเซิร์ฟทั้งเซิร์ฟมีประมาณเอ่อทั้งเซิร์ฟมีสี่คนนะแต่ว่าไอคนที่มันมายิงซอมบี้มีแค่สองคนนะสวยงามมากนะฮะอีกสองคนน่าจะน่าจะเปิดกล่องอยู่ โอเคนะก็เมื่อกี้แล้วก็ล้มไปอีกรอบหนึ่งแล้ว จังหวะนี้ผมคิดว่าผมควรเปลี่ยน perk นะผมจะเปลี่ยนเป็นเออเออ Doom Slayer นะไม่คิดจำผิดนะว่า Doom Slayer อยู่ tier สองโอเคนะก็เปลี่ยนแล้วเป็น Doom Slayer แล้วก็จะคล่องตัวขึ้นมากๆเนี่ยแต่ว่าแลกกับการที่เราจะ reload ช้าลงนะ แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มนะเนี่ยแล้วก็สามารถวิ่งหนีจากเออซอมบี้ได้สบายมากขึ้นมากๆเลยนะด้วยเออการเป็น Doom Slayer โอเคนะก็เนี่ย Doom Slayer ซ้อนกับเขาเรียกว่า buff เออวิ่งไวนะฮะก็ทำให้ เราสามารถขยับหนีได้ง่ายขึ้นมากๆโอเคแล้วก็เนี่ย มันมันไม่มีตัวอะไรตามเราทันได้นะถ้าเกิดเราใส่ไอ้สอง perk นี้รวมกันมานะโอเคเพื่อนล้มอีกแล้วโอเคเราเจอด่านบอสเออห้าร้อยตัวนะมาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะผมจะเออซื้อไอ้อันนี้แล้วกันก็อันนี้จะทำให้เรามีกระสุนมากขึ้นนะ ไม่ใช่กระสุนในรังเพลิงนะไม่ใช่กระสุนที่ใส่แม็กนะเป็นกระสุนที่เป็นกระสุนสำรองนะจะมีมากขึ้น โอเคนะก็เราก็จะมาเตรียมป้องกันกันนะเรามีกันเพียงแค่สองคนเองนะน่าจะ น่าคงจะรอดมั้งสองคนปะทะซอมบี้ห้าร้อยตัวนะฮะ Extend of Zombie จะให้ ผมว่าผมคงต้องเป็นตัวล่อแหละโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเป็นตัวล่อแล้วกันนะฮะในรอบนี้ผมจะมาล่อให้ดูนะว่าล่อซอมบี้ทำยังไงนะโอเคก็ของเงียบสักครู่นะฮะ โอเคนะก็จบ wave เรียบร้อยนะฮะก็เป็นประมาณนี้ก็คือใส่ perk เอ่อ Doom Slayer แล้วก็ใส่เอ่อวิ่งเร็วมานะฮะแล้วก็วิ่งวนแล้วก็โดดๆไปนี่แหละแล้วก็เอาระเบิดยิงนะฮะมันก็จะเป็นการจุกแบบว่าจุกได้ทั้งวันเลยนะฮะโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปเอ่อรีวิวปืน M หนึ่ง Garand ในวันนี้นะฮะก็โดยรวมก็เป็นปืนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ damage ก็พอๆกับไอ tier สิบนะแต่ว่าอาจจะสู้ tier สิบไม่ได้นะแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดีอยู่นะสำหรับปืน event นะฮะเป็นปืน event ที่ผมว่าน่าจะดีที่สุดในเกมนี้แล้วนะสำหรับเออปืน M หนึ่ง Garand นะฮะโอเคนั่นก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับกันก็นี่นึงขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะก็ลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะกันก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ